สวัสดีทุกท่านครับ กลับมาพบกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรากันอีกครั้งครับ วันนี้เจอกันเช้าบ้างเย็นบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ iPhone X นะครับ วันนี้จะพูดเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone X ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกมาพร้อมๆกันนะครับ กับ iPhone แปด แล้วก็ iPhone แปด Plus นะครับ iPhone X เนี่ยมีคอมเมนต์หรือว่ามีไลน์นะครับ สอบถามเข้ามาว่าอยากให้ผมรีวิวเกี่ยวกับโปรโมชั่นล่าสุดหน่อยนะครับ ว่ามีราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะปัจจุบันนะครับ ก็คือผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับราคาล่าสุดนะครับ ทั้งราคาเครื่องเปล่า แล้วก็ราคาโปรโมชั่นนะครับ ว่าค่ายไหนมีราคาเท่าไหร่นะครับ ณ ปัจจุบันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว iPhone สิบ หรือว่า iPhone X ตัวนี้นะครับ ออกมาพร้อมกันกับ iPhone แปด แล้วก็ iPhone แปด Plus ก็คือเป็นตัวท็อปในตอนนั้นเลยนะครับ ออกมานะครับ ณ ปัจจุบันนี้ราคาก็ลงมาบ้างนะครับ ลงมาบ้าง มี สอง ความจุให้เลือกนะครับ ตอนนี้ก็คือ สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็ หกสิบสี่ กิกนะครับ iPhone สิบ เนี่ย หรือว่า iPhone X เนี่ย เป็นมือถือที่ไร้ปุ่มโฮมรุ่นแรกเลยนะครับ ของ Apple ที่เขาผลิตออกมานะครับ ก็คือเป็นที่ฮือฮามากนะครับ ตอนนั้นว่า iPhone X หรือว่า iPhone สิบ เนี่ย เป็นมือถือที่สุดยอดนะครับสำหรับหลายๆรุ่นของ iPhone ที่ผ่านมาก็คือจะเป็นมีปุ่มโฮมกันทั้งนั้นนะครับ ไล่ตั้งแต่ iPhone หก iPhone เจ็ด iPhone แปด นะครับ มาถึง iPhone สิบ ตัวนี้ก็คือจะไม่มีปุ่มโฮมนะครับ หน้าจอของเขาก็คือจะเป็น Infinity Display นะครับ แต่ก็มีติ่งข้างบนอยู่นิดหน่อยนะครับ คุณสมบัติของเจ้า iPhone ตัวนี้ก็คือจะไม่มีปุ่มโฮมก็คือเราสามารถเราจะไม่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ แต่จะเป็นระบบของการสแกนหน้าแทนนะครับ โอเค ในคลิปนี้ผมจะขอพูดถึงโปรโมชั่นล่าสุดนะครับของสองค่ายนะครับ ก็คือจะเป็นของ True แล้วก็ของ dtac นะครับ เปรียบเทียบให้ท่านได้เห็นเลยนะครับ ว่าค่ายไหนถูกแล้วก็ราคาณปัจจุบันเนี่ยมันลงมาแค่ไหนนะครับ ถ้าถามว่า iPhone สิบ น่าใช้ไหม ผมว่ายังไงมันก็น่าใช้ครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นเหมือนรุ่นแรกที่ไร้ปุ่มโฮมแล้วก็ตอนนี้ทาง Apple เขาไม่ผลิต iPhone สิบ แล้วนะครับ ก็คือจะมีผลิตเฉพาะพวก iPhone เอ็กซ์ อาร์ iPhone เอ็กซ์ เอส Max นะครับ ผมจะขอเปรียบเทียบเจ้าตัว iPhone X ตัวนี้กับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นถึงข้อแตกต่างระหว่าง iPhone สอง รุ่นนี้นะครับ ซึ่งมีราคาใกล้เคียงกันนะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูสเปคกันนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพราะว่าช่องของเรานำเสนอเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone แล้วอีกหน่อยก็จะทำเกี่ยวกับ iPad เราก็จะมีโทรศัพท์ Android เข้ามาในอนาคตด้วยนะครับ ยังไงฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถ้าท่านชอบนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของสเปคกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของโปรโมชั่นของแต่ละค่ายนะครับ ครับผมอย่างที่บอกนะครับ ก็คือผมจะขอเปรียบเทียบเจ้าตัว iPhone X ละกันผมขอเรียกเป็น iPhone X นะครับเจ้าตัว iPhone X แล้วก็เจ้าตัว iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับทั้งสองรุ่นนี้มีรูปร่างหน้าตาก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยจอเขาจะใหญ่กว่า iPhone X อยู่นะครับ iPhone X เนี่ยมีแค่สองสีให้เราเลือกนะครับณปัจจุบันก็คือจะเป็นสีเงินสีดำนะครับสีเงินกับสีดำให้เราเลือกนะครับแต่ว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยมีถึงหกสีให้เราเลือกเลยนะครับมีฟ้ามีขาวมีดำมีเหลืองมีสีส้มแล้วก็มีสีแดงนะครับหน้าจอของ iPhone X มีขนาดเท่ากับ ห้าจุดแปด นิ้วนะครับแต่ iPhone เอ็กซ์ อาร์ เท่ากับ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับกล้องของทั้งคู่กล้องหลังจะเท่ากับ สิบสอง ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับแต่ iPhone X เขาจะเป็นกล้องคู่นะครับกล้องหน้าทั้งสองรุ่นเนี่ยเท่ากันเลยอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมได้ดู iPhone เอ็กซ์ อาร์ กล้องจะสวยกว่า iPhone X นะครับก็คือมีการใส่ Beauty เข้ามานิดหน่อยนะครับ iPhone X ใช้เจ้าตัวชิปประมวลผล Apple เอ สิบเอ็ด นะครับแต่ว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ จะเป็นตัวล่าสุดคือ เอ สิบสอง ทั้งสองรุ่นนี้กันน้ำได้เหมือนกันนะครับอีกอย่างทั้งสองรุ่นก็สามารถชาร์จแบบไร้สายได้ทั้งคู่เลยนะครับความจุของ iPhone X ปัจจุบันมีที่ หกสิบสี่ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับแต่ เอ็กซ์ อาร์ มี หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกให้ท่านเลือกนะครับสำหรับจอภาพเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ iPhone X เนี่ยชนะเลิศ iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับก็คือ iPhone X เขาจะใช้จอภาพแบบ Super Retina เอช ดี นะครับแต่ว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยเขาใช้เป็นจอ Liquid Retina เอช ดี นะครับจอภาพของ iPhone X มีขนาดอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วแต่ของ iPhone เอ็กซ์ อาร์ อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นะครับจอของ iPhone X เป็นแบบจอ เอช ดี อาร์ นะครับซึ่งมีความสว่างมีความสวยมีความน่าใช้มากกว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับความละเอียดอย่างที่บอก iPhone X อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบหกคูณหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า พิกเซลที่ สี่ร้อยห้าสิบแปด พี พี ไอ เลยนะครับแต่ว่าของ เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยความละเอียดมีเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองคูณแปดร้อยยี่สิบแปด พิกเซลที่ สามร้อยยี่สิบหก พี พี ไอ เท่านั้นเองนะครับอัตราส่วน contrast เนี่ยของ X เนี่ย iPhone X เนี่ยหนึ่งล้านต่อหนึ่งเลยนะครับแต่ว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ เพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ต่อหนึ่งนะครับทั้งคู่แสดงผลแบบ True Tone นะครับแต่ว่าจอของ iPhone X เนี่ยยังไงก็กินขาดเหนือกว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ แน่นอนนะครับ iPhone X ยังสามารถรองรับ ทรี ดี Touch นะครับแต่ว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยไม่มี ทรี ดี Touch นะครับก็คือ iPhone X ในด้านของจอเนี่ยก็คือชนะขาด iPhone เอ็กซ์ อาร์ อยู่แล้วนะครับขนาดและน้ำหนักนะครับความสูง iPhone เอ็กซ์ อาร์ จะสูงกว่านิดหน่อยความกว้าง iPhone เอ็กซ์ อาร์ ก็กว้างกว่านะครับความหนา เอ็กซ์ อาร์ ก็หนากว่าน้ำหนัก เอ็กซ์ อาร์ ก็หนักกว่ากล้องหลังอย่างที่บอกนะครับ iPhone X จะเป็นกล้องคู่นะครับก็คือมีกล้องมุมกว้างและก็กล้อง telephoto นะครับความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากันกับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับแต่ว่ารูรับแสงมุมกว้างของ iPhone X เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่งจุดแปด นะครับส่วน telephoto จะมีรูรับแสงเท่ากับ สองจุดสี่ นะครับทั้งคู่มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวนะครับมีระบบป้องกันภาพสั่นไหวหรือว่า โอ ไอ เอส ทั้งคู่นะครับ iPhone X ซูม Optical ได้สองเท่าและซูมดิจิตอลได้สูงสุดถึงสิบเท่านะครับแต่ว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ ซูม ดิจิตอลได้เพียงแค่ ห้า เท่านะครับ ทั้งคู่สามารถถ่ายโหมดภาพถ่ายบุคคลหรือว่าหน้าชัดหลังเบลอได้เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่า เอ็กซ์ อาร์ จะเป็นแค่กล้องเดี่ยว แต่เขาก็ถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอได้โดยใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยนะครับ ในส่วนของการจัดแสงนะครับ iPhone X เนี่ยสามารถจัดเอฟเฟกต์ได้ ห้า แบบเลยนะครับ แต่ว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ จัดได้แค่ สาม แบบนะครับ มี เอช ดี อาร์ อัตโนมัติสำหรับถ่ายภาพทั้งคู่นะครับ การบันทึกวิดีโอนะครับ ทั้งคู่บันทึกวิดีโอระดับ โฟร์ เค ที่ ยี่สิบสี่ สามสิบ แล้วก็ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็บันทึกวิดีโอ Full เอช ดี ที่ สามสิบ แล้วก็ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้เหมือนกันนะครับ มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Optical สำหรับวิดีโอด้วยนะครับ แต่ว่า iPhone X เนี่ยจะซูม Optical ได้ สอง เท่า แล้วก็ซูมดิจิตอลได้สูงสุดถึง หก เท่านะครับ ในขณะที่ iPhone เอ็กซ์ อาร์ วิดีโอเนี่ยซูมดิจิตอลได้สูงสุดเพียง สาม เท่านะครับ แล้ววิดีโอแบบ Slow Motion ความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็บันทึกได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส ได้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยเขาบันทึกเสียงเป็นแบบสตูดิโอนะครับ กล้องหน้าเป็นกล้องแบบ True Depth ทั้งคู่นะครับ ทั้ง เอ็กซ์ อาร์ แล้วก็ iPhone X นะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซล รูรับแสงเท่ากันอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับ เป็น Retina Flash เหมือนกันนะครับ แต่ว่า iPhone X เนี่ยเขาจะสามารถถ่ายโหมดภาพถ่ายบุคคลก็คือโหมดหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับสำหรับ iPhone X นะครับ แต่ว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ โดยใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยเหมือนกันนะครับ iPhone X กล้องหน้าเนี่ยเขาจัดแสงเอฟเฟกต์ได้ ห้า แบบเหมือนกับกล้องหลังเลยนะครับ แต่ว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ ก็ทำได้ ห้า แบบเช่นเดียวกัน iPhone เอ็กซ์ อาร์ จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือจะมีช่วง dynamic กว้างขึ้นสำหรับวิดีโอที่อัตราความเร็วของเฟรมที่ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันภาพวิดีโอสั่นไหวในคุณภาพภาพยนตร์ก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ข้ออีกอย่างหนึ่งก็คือ iPhone X เนี่ยกล้องหน้าเขาบันทึกวิดีโอได้เพียงแค่ระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แต่ว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยบันทึก Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ สามสิบ แล้วก็ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้เลยนะครับ ตัวนี้กล้องของ เอ็กซ์ อาร์ จะเจ๋งกว่ากล้อง iPhone X นะครับ ในส่วนของพลังงานและแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าแบตเตอรี่ก็คือ iPhone X เนี่ยใช้งานได้นานกว่า iPhone เจ็ด สูงสุด สอง เท่านะครับ ส่วน เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยใช้งานได้นานกว่า iPhone แปด Plus สูงสุด หนึ่งจุดห้า เท่า ในเรื่องของแบตเตอรี่ iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยมีแบตที่อึดกว่า iPhone X นะครับ เพราะว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ จอของเขาเป็นแค่จอแบบ เอช ดี นะครับ แต่ว่า iPhone X เนี่ยจอของเขาเป็น เอช ดี อาร์ เลย ก็เลยกินแบตเตอรี่มากกว่านะครับสำหรับ iPhone X รุ่นหูฟังที่มีมาให้ทั้งคู่ก็คือก็คือเป็นหูฟังแบบ AirPods หัวต่อ Lightning ทั้งสองรุ่นนะครับ แต่ว่าข้อแตกต่างต่อมาก็คือ iPhone เท็น เนี่ยซิมการ์ดของเขาจะใส่ได้แค่ซิมเดียวนะครับ แต่ iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยจะเป็นใส่ได้สองซิมนะครับ ก็คือซิม Nano SIM แล้วก็ eSIM ซึ่งฝังอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ iPhone เอ็กซ์ อาร์ จะดีกว่า iPhone X นะครับ โอเค ผมได้พูดถึงสเปคของ iPhone X นะครับ หรือว่า iPhone เท็น เนี่ยเปรียบเทียบกับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ให้กับทุกท่านได้เห็นพอคร่าวๆนะครับว่า iPhone X กับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยมีราคาที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยเขาจะเหนือกว่าในด้านของกล้องนะครับ แล้วก็ได้เทคโนโลยีที่ใหม่กว่าก็คือเป็นชิป เอ สิบสอง นะครับ แต่ iPhone เท็น เนี่ยจะเป็น เอ สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ iPhone X หรือว่า iPhone X เนี่ยเหนือกว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ อย่างแน่นอนก็คือเรื่องของจอภาพนะครับ ถ้าท่านไหนชอบจอภาพที่สวยแล้วก็สว่างนะครับ ก็คือ iPhone X เนี่ยจะดีกว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของโปรโมชั่นของค่าย truemoveh นะครับ ค่าย truemoveh iPhone X หกสิบสี่ กิก มีราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ แต่ว่าถ้าท่านย้ายค่ายเบอร์เดิมก็จะประหยัดลงไป เก้าพันห้าร้อย บาท สามารถซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับ iPhone X หกสิบสี่ กิก แต่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่าทาง True เนี่ยเขาขายให้เราเพียงแค่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ ตรงนี้คือเรามาดูโปรของ หกสิบสี่ กิกกันก่อนนะครับ โปร หกสิบสี่ กิกก็คือเริ่มที่โปร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นหกพันสี่ร้อย พร้อมกับชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ iPhone X หกสิบสี่ กิกของ True โปรต่อมาก็คือเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย แล้วกับพร้อมกับชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สามพัน นะครับ โปรต่อมาคือเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท และชำระค่าบริการล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท โปร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ทุกโปรจะใช้เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ และโปรต่อมาถูกลงมาหน่อยก็คือเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท พร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สองพัน บาทนะครับสำหรับโปร แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ได้เน็ตทั้งหมด สิบห้า กิกนะครับ มาดูโปรของ iPhone X ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก ห้าพัน รวมวันที่เราจ่ายซื้อเครื่องก็คือ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ที่เราต้องจ่ายในวันที่เราซื้อเครื่อง โปรต่อมาเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท พร้อมกับชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สี่พัน บาทนะครับรวมวันที่เราซื้อเครื่องจ่ายทั้งหมด สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทครับ โปรต่อมาเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท พร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้า สามพัน บาท รวมวันที่เราซื้อเครื่องจ่ายทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ โปรสุดท้ายก็คือเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สามหมื่นสี่ร้อย บาท แล้วก็มีชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สองพัน รวมวันที่เราซื้อเครื่องจ่ายทั้งหมด สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับ iPhone X สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ มาดูในส่วนของโปรของ dtac กันบ้างนะครับ โปรของ dtac เนี่ย iPhone X ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกก็ถูกกว่า iPhone X ขนาด หกสิบสี่ กิกนะครับ แต่ว่าต้องซื้อแบบติดโปรนะครับ ก็คือ iPhone X ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ รายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย เราซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมกับชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สี่พัน บาทนะครับ รวมวันที่เราซื้อเครื่องจ่ายทั้งหมด สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ โปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย พร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สามพัน เท่ากับเราต้องจ่ายวันที่เราซื้อเครื่องคือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โปร แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยซื้อเครื่องได้ราคา สามหมื่นเก้าร้อย บาท พร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สองพัน นะครับ จ่ายรวมวันที่เราซื้อเครื่องเท่ากับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ เดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยซื้อเครื่องได้ราคา สามหมื่ มื่นสองพันสี่ร้อย พร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมวันที่เราซื้อเครื่องจ่ายทั้งหมด สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทสำหรับโปร iPhone X ขนาด หกสิบสี่ กิกนะครับโปร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเนี่ยซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาท พร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก ห้าพัน บาท รวมจ่ายในวันที่เราซื้อเครื่องคือ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้า สามพัน บาทนะครับซื้อและจ่ายในวันที่เราซื้อเครื่องทั้งหมด สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับโปร แปดร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยซื้อเครื่องได้ราคา สามหมื่นเก้าร้อย บาท พร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้า สองพัน บาทนะครับและเราต้องจ่ายในวันที่เราซื้อเครื่องทั้งหมด สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับโปรที่ถูกสุดคือเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซื้อเครื่องได้ราคา สามหมื่นสองพันสี่ร้อย พร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมจ่ายวันที่เราซื้อเครื่องทั้งหมด สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับทีนี้นะครับผมจะสรุปโปรโมชั่นทั้งหมดให้ทุกท่านเข้าใจได้อย่าง ง่ายขึ้นนะครับโดยทำเป็นตัวเลขดังนี้นะครับก็คือโปร iPhone X หกสิบสี่ กิก ของ truemoveh เนี่ยนะครับซึ่งเป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ เขาเริ่มต้นที่ราคาหนึ่งโปรเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็คือซื้อเครื่อง iPhone X หกสิบสี่ กิก เนี่ยที่ราคา สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท พร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้าทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องคือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โปร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยซื้อ เครื่องได้ราคา สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับพร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้า สามพัน บาทจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็คือ สามหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซื้อ iPhone X หกสิบสี่ กิก ได้ราคา สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับพร้อมกับชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สองพันห้าร้อย บาทนะครับชำระในวันที่เราซื้อเครื่องโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยคือ สามหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับโปร แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อ iPhone X หกสิบสี่ กิก ได้ราคา สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับพร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สองพัน รวมจ่ายในวันที่เราซื้อเครื่องทั้งหมดคือ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมของ True นะครับมาดูสำหรับ iPhone X ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกกันบ้างนะครับของ truemoveh เช่นเดียวกันนะครับก็คือราคา iPhone X สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยเครื่องเปล่าเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าเขาลดให้เราเยอะนะครับเหลือเพียงแค่เริ่มต้น สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับก็คือถูกกว่า หกสิบสี่ กิกอีกนะครับอ่าสองร้อยห้าสิบหก กิกถูกกว่า หกสิบสี่ กิกนะครับสำหรับ iPhone X นะครับ โปรของเขาเริ่มที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าซื้อเครื่องได้ในราคาเพียงแค่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็มีชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก ห้าพัน บาท รวมที่เราต้องจ่ายในวันที่เราซื้อเครื่องเพียงแค่ สองหมื่น เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็คือ ราคาถูกกว่า iPhone X หกสิบสี่ กิกนะครับ โปร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็สามารถซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ พร้อมกับชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สี่พัน นะครับ รวมวันที่เราต้องจ่ายในวันที่ซื้อเครื่องก็คือ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท นะครับ โปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สามพัน รวมจ่ายในวันที่เราซื้อเครื่องคือ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ โปรเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อเครื่องได้ราคา สามหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ พร้อมกับชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สองพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องคือ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับ สำหรับโปรโมชั่น iPhone X ของ truemoveh นะครับ ก็คือเปรียบเทียบให้ท่านเห็นนะครับว่า iPhone X ขนาด หกสิบสี่ กิก แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ย ถึงแม้ว่าเครื่องเปล่าของ iPhone X ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิก จะสูงกว่านะครับ ราคาสูงกว่า แต่ว่าเขาลดราคาให้เราเยอะนะครับ ลดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เหลือเพียงแค่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับ จากทั้งหมด สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ โปรนี้เหมาะกับคนที่ใช้เน็ตเยอะนะครับ แล้วก็อยากจะซื้อ iPhone X แล้วก็ได้ความจุที่เยอะนะครับ ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ แต่ซื้อถูกกว่า หกสิบสี่ กิกนะครับ ทีนี้มาดูโปรของ dtac กันบ้างนะครับ โปร dtac เนี่ยผมบอกท่านท่านผู้ชมเลยว่า dtac เนี่ยราคาของเขาจะถูกกว่านะครับ ก็คือโปรเขาก็เริ่มที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นกันนะครับสำหรับ iPhone X หกสิบสี่ กิกนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วก็ชำระค่าบริการล่วงหน้า ห้าพัน บาทนะครับ จ่ายในวันที่เราซื้อเครื่องทั้งหมด สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะครับ โปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า เนี่ยซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ พร้อมกับชำระค่าบริการล่วงหน้า สามพัน บาท รวมจ่ายในวันที่ซื้อเครื่องทั้งหมด สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ โปร แปดเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา สามหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็จ่ายล่วงหน้าอีก สองพัน รวมจ่ายในวันที่ซื้อเครื่องทั้งหมด สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท โปรนี้เท่ากันกับโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทเลยนะครับ โปร หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยซื้อ iPhone X หกสิบสี่ กิกได้ที่ราคา สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับ พร้อมกับชำระค่าบริการล่วงหน้าทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมจ่ายในวันที่เราซื้อเครื่องทั้งหมด สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่คือโปรธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้าท่านย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ก็คือย้ายค่ายมาใช้ของ dtac เนี่ย ราคาที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือจะลดอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ จะลดราคาค่าเครื่องลงไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ dtac นะครับ ก็เป็นราคาที่น่าสนใจนะครับโปรถัดมาของ iPhone X ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกของ dtac นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มต้นที่โปร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นกันนะครับ แต่ว่าซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสอง พันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็จ่ายล่วงหน้าอีก สี่พัน นะครับ รวมจ่ายในวันที่เราซื้อเครื่องเพียงแค่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ โปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า เนี่ยซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย พร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สามพัน นะครับ จ่ายรวมในวันที่เราซื้อเครื่องทั้งหมดคือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ โปร แปดเก้าเก้า เนี่ยซื้อ iPhone X ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกได้ในราคา สามหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมทั้งชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก สองพัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องคือ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ โปร หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อ iPhone X สองร้อยห้าสิบหก กิกได้ราคา สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท พร้อมชำระค่าบริการล่วงหน้าอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมจ่ายทั้งหมด สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าเราย้ายค่ายมาก็จะลดลงไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อย่างเช่นซื้อโปร หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ราคาเครื่อง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย เราก็จะเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปลบออกนะครับ ก็จะเหลือซื้อได้ในราคาเพียง สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับค่ายของ dtac นะครับ ราคา iPhone X ก็น่าสนใจนะครับ มีรายละเอียดของโปรเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับ กับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ราคาก็ลงมาเยอะอยู่พอสมควรสำหรับ iPhone X ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อขนาด หกสิบสี่ กิกก็ราคาก็จะแพงกว่าขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจอยากจะซื้อจริงๆ ผมแนะนำให้ซื้อขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกไปเลยนะครับ เพราะว่าได้ราคาที่ถูกกว่า หกสิบสี่ กิกนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมทำสรุปเกี่ยวกับโปร iPhone X ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งขนาด หกสิบสี่ กิก แล้วก็ทั้งขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ในส่วนของค่าย เอ ไอ เอส ผมไม่นำมาเสนอ เพราะว่าจะมีราคาที่แพงกว่า สอง ค่ายนี้นะครับ สรุปก็คือค่าย dtac เนี่ยเขาจะมีส่วนลดเยอะกว่านะครับ แล้วก็ค่าเครื่องก็ถูกกว่านะครับ ผมจึงได้นำเสนอโปรของทั้งสองค่ายให้ทุกท่านได้ทราบเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการที่ท่านจะซื้อ iPhone X เผื่อท่านไหนสนใจอยากจะซื้อนะครับสุดท้ายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้นะครับ จะมีข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะ iPhone iPad นะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ ได้ทราบข้อมูลก่อนใครเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ